โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผมช่อง GGCH นะครับทุกคนก็คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับทุกคนอยากได้มากครับกาก้า ไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนไป เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็เติมเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเติมมา200 บาทนะฮะ ได้มา700ทองขอกาก้าเหอะขอร้อง ยืมเมื่อกี้ไอคอนออกนึกว่ากาก้าทุกคนแม่งได้มอลดินี่เฉยเลยโหท้อเลยว่ะ ไม่ผมท้อเลย กดไป
กาก้า3ทีครับแล้วก็มาร์ตินี่2อิซากิ1มา cancel cancel 1 2 3 4 5 cancel ไป1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ยังไม่ติด2 3 4 5มาไอคอนมาโอ้โหไม่งี้ท้อยว่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดนไปแล้วนะ1,100อันนี้700ก็1,800นะฮะ ไอ้ที่ทุกคนผมกลัวไม่ได้ว่ะถ้าไม่ได้นี่คือแบบว่าโคตรสวยนะฮะ ขอเถอะนะโคนามิรอบที่แล้วมันมา2รอบรอบที่แล้วอะ2รอบที่แล้วผมโดนโคตรเยอะเหี้ยรอบนี้มีเจ้ากูเหรอ1 2 3มากาก้ากาก้ากาก้า เฮ้ยโคนามิไม่ได้นะเว้ยมึงจะกินกูเยอะเกินไม่ได้นะ โอ้โหได้ไปหลายพันอะเอากาก้ามาล่อผมอะแม่งโอ้โหนึกว่าจะออกของขวัญปีใหม่อะไรเงี้ยแม่งเอ้ยท้อเลยทุกคนเฮ้ยนักเตะตันละ หนึ่งตัวสุดท้ายขอกาก้ามาเลยได้ปะกาก้ามาเลยรออะไรอะ3ครั้งไปมา1 2 3มาไอคอนไอคอนโอ้โหเฮ้ย300ทองแล้วทุกคนแม่งท้อเลยว่ะอังกฤษโอ้โหทองยังไม่พอนะตังค์หมดด้วยนะทุกคนเฮ้ย ใครเนี่ยโอ้โหเจ้าคันเซโร่อะใช่ไหมใช่ฮะโอ้โหเอามาทำไมขอไอคอนขอกาก้าตัวเดียวจบเลยแค่กาก้ามันออกยากจังวะทุกคนแม่งผมท้อเลยเหี้ยโคตรท้ออะ มาเฮ้ยนักเตะตันอีกโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปจัดการนักเตะก่อนแป๊บนึงไป มาทุกคนตอนนี้ผมก็จัดการนักเตะเสร็จเรียบร้อยละมาตีบูโน่ตีกาก้า โอ้มาขอเถอะนะโอ้โหเหี้ย จะออกก็ไม่ออกว่ะทุกคนแม่งมาที่สเปนโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ท้อเลยใครเนี่ย เออไม่จักด้วย โอ้ไม่เลยขอกาก้าก็ไม่ออกให้ว่ะทุกคนเดี๋ยวหมดเยอะว่ะหมดเยอะเกินบางทีอะ บางทีก็หมดเยอะเกินนะแม่งท้อเลยทุกคน โดนเยอะมากกาก้านี่มาหมดเยอะแล้วนะแต่กาก้าหมดเยอะกว่าอีกอะไอ้เหี้ยท้อเลยเฮ้ย แสงสีขาวมาเมื่อกี้แม่งเอ้ยแป๊บนึงโอ้โห โอ้โหทุกคนแม่งผมโดนไป1,800แล้วอ่ะ1,800ทองก็ โอ้โหหลายบาทนะ400 500นะแม่งเอ้ยเหี้ยหมดอย่างเยอะแค่กาก้าตัวเดียวทุกคนหมดโคตรเยอะ ผมมีมาดินี่4ตัวแล้วนะมาดินี่4ตัวแล้วก็อินซากิ5ตัวโคตรเยอะกาก้ามาเถอะกาก้ากาก้าโอ้โห ไอ้เหี้ยเฮ้ยหมดเยอะเกิน โอ้โหหมดโคตรเยอะทุกคนผมโดนเยอะมาก โคตรเกินคนนี้เฮ้ยโดนอย่างเยอะผมอะ โอ้โห เกินไปป่ะทุกคนแม่งโคตรเกิน เกินจัดไอ้กาก้าแล้วทองสุดท้ายแล้วเฮ้ย ทองสุดท้าย ต้องมาละมา ขอให้เจอกาก้า กาก้ามา1 2 3กาก้าโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยมา3รอบผมไม่ได้แม่ง3รอบเลยอะโอ้โหเยอะหมดเยอะเนี่ย ลูกากูอีกแล้วเหรอโอ้โหลูกากูออก2แล้ว แม่งโคตรเกินนี่คนนี้เยอะไม่ออกให้ผมเลยว่ะเกินไปโอ้โห ลูกากูแม่งอยู่ข้างๆอินซากิเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเติมเพิ่มแป๊บนึงแล้วกันโอเคไป เข้าเท่าไหร่วะพันโอ้โห2,100 2,100ทองครับผม1 2ไอคอนขอลากาก้า โอ้โห แม่งโคตรเกินทุกคนผมท้อเลยว่ะ โหบูโน่ เฟอร์นันเดสมาทำไมเนี่ยขอกาก้าก็ไม่ออกว่ะทุกคนแม่งโอ้โหกาก้าออกยากมากสำหรับไอดีผมนะไอดีคนอื่นผมไม่รู้แต่ไอดีผมแม่งออกโคตรยากเหี้ยเกินไป มาถึงมันก็เล่นผมเลยอะทุกคน โอ้โหเหี้ยโคตรเกินอะ กาก้าตัวเดียวแม่งล่อผมหมดตูดเลยอะ ตัวเอ้ย ขอเถอะ มา1 2 3มากาก้าโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรออกโคตรยากทุกคนอิตาลีโอ้โห โอ้แล้วได้แต่บอลเทาครับ แม่งเลยคือแบบโคตรแย่เลยคนนี้แม่งเล่นผมเยอะอะโอ้โหเติมมา300 บาทโดนเลยแม่งเลย มา โอ้ท้อว่ะกดตรงนี้ดีกว่าเหี้ย1 2 3มากาก้าขอเถอะนะจบ แม่งจบเลยทุกคนไอ้เหี้ยโคตรเกินคนนี้
โหแล้วได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ว่ะแม่ง โหโคตรจบ แม่งเลยผมร้อนเลยว่ะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผม ไปเติมเพิ่มก่อนแล้วกัน ไปต้องได้แล้วไอ้เหี้ยกาก้าต้องได้อะไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเติมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม300ทองนะฮะ แม่งขอให้ได้เฮ้อะนะ
กาก้าขอร้องละมาเถอะ นะ1 2 3 4เอ้าหลุดไอ้เหี้ยหลุดเฉยแม่งเลยหลุดได้วะตัวทีก็เอาใหม่กดไปที่กาก้า3ทีครับ2 3โอเคมา1 2 3 4 5มากาก้า เฮ้ยเฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยโหนึกว่าจะออกแม่งหลอกผมทุกคนนี่เฮ้ยโอ้โหแม่งโคตรชั่วเลยคนนี้ไอ้เหี้ยมันหลอกผมเมื่อกี้โอ้ตกใจด้วยคนออก แม่งเอ้ยเหี้ยโดนโคตรเยอะบอกให้ผมโดนโคตรเยอะ3มา1 2 3มากาก้าโอ้โหเหี้ย ยังไม่ออกเลยว่ะทุกคนอิตาลีข้ามเลยข้ามเลยโอ้ยคลิปยาวแน่เหี้ยโอ้โหแม่งก็ไอ้นี่เกินแม่งรอผมไอ้นี่เกินนี่ทุกคน
โคตรเยอะเลยโอ้โห โดนแม่งแดกตังค์อีกแล้วไอ้เหี้ยกาก้าเอ้ยทำไมไม่ออกบ้างวะ ไปหยิบบูโน่2ตัวแล้วอ่ะโหแม่ง โอเคทุกคนมาเติมเพิ่มแป๊บแม่งบอกเลยต้องได้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมว่าเติมเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะเติมมาอีก200บาทครับ600ทองไอ้เหี้ยผมโคตรท้อเลยว่ะทุกคนไม่ออกให้ผมเลยอ่ะ โอ้โหแม่งผมเหนื่อยเนี่ย แม่งเสียตังก็เสียแม่งโอ้โห เฮ้ยเกินไอ้เกินไป แม่งไม่ออกเลยว่ะทุกคน โคตรเกินอ่ะผมบอกให้ ไอ้เหี้ยเกินแบบโอ้โหมึงไม่ออกให้กูเลยมึงก็น่าเกลียดเกินบางทีอ่ะ กาก้ามา โอ้โห
เฮ้ย ทุกคนโดนโคตรเยอะอุ้ย3,000ทองแล้วเนี่ยโอ้โหเหี้ย แม่งหมดอย่างเยอะทุกคนเยอะมากแบบโอ้โห แม่งเยอะเกินบางที2 3ดูค่าพลังครับ นี่คือผมไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ทุกคนแม่งเลยเตะเต็มอีกโอ้โหโอ้ยจากการเตะแป๊บโอเคทุกคนผมเตะเรียบร้อยบางตัวนะไปต่อเลยเชี่ยขอกาก้าคือขอร้องโอ้โหกาก้า โอ้โหลูกากู3ตัวแล้วเฮ้ยโอ้โหโคตรเกินกาก้ามาแต่เอ้ยลูกากูมาแต่ว่ากาก้าไม่มาเหี้ยผมท้อเลยว่ะทุกคน2 3ผมหมดแรงแล้วว่ะทุกคนผมเหนื่อยเลยอะ1 2 3 4 5 6 7เฮ้ยกดไม่ติดอีกโอ้ยเหี้ยท้อเลย โอ้โห400ทองล่าสุดเมื่อกี้นี้โอ้โหไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยคนยังไม่ออกเลยอ่ะทุกคนเฮ้ยขอหน่อยเฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โหเล่นมาทำไม แม่งเอ้ยคือแบบโคตรเกินอ่ะทุกคนมันหมดเยอะเกินอ่ะบางทีอ่ะใช่ป่ะเออ เล่น กาก้า มา
มาขอร้อง กาก้ามาไอคอน โอ้โห โอ้โห หมดโคตรเยอะทุกคน เฮ้ยกาก้ามึงไม่ออกเลยเหรอมันเอาจริงนะ โคตรหลอกแดกตัง แม่งมันหลอกผมอ่ะโอ้โคตรเกิน โอ้ เชี่ยเหนื่อยแล้วแม่งเอ้ย โอเคทุกคนตอนนี้ผมเติมมาเป็นที่เรียบร้อยนะ100 บาท300 ทองโอ้โหเหี้ย ผมโคตรท้อเลยว่ะทุกคน แม่งคือแบบว่าโอ้โห 3,000 ทองเลยอะ
หมดเยอะเกินใช่ไหมคนแม่งแบบไอ้คนลองไปดูคลิปเก่าได้นะรอบแรกที่กาก้ามาโอ้โหผมก็หมดเยอะนะแล้วรอบสองมาโอ้ก็หมดเยอะรอบสามมาแม่งผมไม่นึกว่าผมจะได้แล้วนะแบบว่าเออหมดเยอะแล้วให้หน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ให้ผมเลยเว้ยไอ้เหี้ยอันนี้คือระบายนะแม่งแบบมันก็เกินอะบางทีอะคือมันไม่ออกเลยอะ เฮ้ยโคตรท้อเลยทุกคนแม่งท้อจัด เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไป 1 2 3 4 5มากาก้า โอ้โห โอ้ยเฮ้ยโคตรเกินอะดูดิได้แต่อะไรก็ไม่รู้อะไปอิตาลีก็จริงนะแต่ว่าได้แต่อะไรก็ไม่รู้อะทุกคนแม่ง โห เฮ้ยคือแบบว่าโคตรเกินนะทุกคนบอกให้ แม่งคือแบบเกินไปบางทีให้หน่อยก็ได้ไม่ให้เลยกาก้าโอ้กาก้านี่แบบหมดโคตรเยอะ มีตัวเก่งๆอะหมดเยอะมีลูมินิเก้เนมาแล้วก็ไอแคมเบลอะหมดเยอะอยู่เออแล้วก็กาก้านี่แหละโอ้แบบหมดโคตรเยอะทุกคน2 3ผมแบบหมดแรงแล้วอะไม่รู้อะ แบบพูดไม่ออกว่าทุกคนแม่งจุกอะโดนไปเยอะอะโหหลายบาทแล้วอะทุกคนเหี้ยคือแบบ แม่งเกินไปบางทีอะผมว่านะ ให้หน่อยก็ได้ผมแม่งแบบผมเติมไปเยอะมากผมบอกว่าเยอะมากคนหมดกาก้าไปโคตรเยอะแต่แม่งก็ไม่ได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยท้อเลยอะโคตร
เฮ้ย โอ้โห ไม่ออกเลย ไอ้เหี้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่งเล่นกูแล้ว คนมีแม่งเล่นกูเกิน โอเคครับทุกคน ผมเติมเพิ่มมาละ600เติมมา200 บาทนะ กาก้าขอเถอะนะ มันไม่ยากเกินไปหรอก ฉันขอแค่กาก้า เท่านั้นแหละ แม่งเอ้ย โคตรท้อเลยทุกคนแม่งผมท้อจริงนะเนี่ยท้อมากเลยอะ
แค่กาก้าตัวเดียวมันไม่ออกให้ผมอะคือแบบโอ้โหเกินไปบางที ทุกคนไม่ <laughs> ช่วยผมด้วยทุกคนมากแต่มันแบบว่ามันหลอกตังค์ผมมันไม่ให้ผมเลยทุกคนช่วยผมด้วย มา600ทอง600สุดท้ายนะทุกคนผมไม่เติมนะผมไม่ไหวจริงว่ะ100ท้ายแล้วกาก้าต้องมานะมา1 2 3 4 5กาก้ากาก้าโอ้โห แม่งเลย โอ้ยคุยแล้วไม่รู้กู4ตัวโอ้โหเฮ้ยโคตรเกิน ไป กาก้านะกาก้านะมากาก้ากาก้าโอ้โห เจ็บจี๊ดเลยทุกคนแม่งคงมังว่ะ จี๊ดแม่งโอ้โหหมดเยอะจัดอะทุกคน
โคตรเยอะเลย กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แบบหมดเยอะเกินบางที สอง
สามมาไอคอนขอละโอ้โห ผมกำลังจะตายแล้วทุกคนเฮียแม่งหมดโคตรเยอะหมดเยอะมากเยอะแบบโคตรโคตรเลยนักเตะเต็มอีกแล้ว สุ่มจนแบบนักเตะเต็มแม่งยังไม่ออกให้ผมอะ จัดการแป๊บ มากาก้าต้องมาแล้ว อย่างเงี้ย มากาก้า กาก้าขอร้องโอ้โห แม่งไม่ออกให้ผมเลยทุกคนโอ้โหผมไม่ไหวแล้วผมจะตายแล้วทุกคนจะตายจริงเนี่ยแม่งคือแบบไม่ออกเลยเฮ้ยโอ้ยลูกากูตัวที่ห้าไอ้เหี้ยเกิน โอ้โห กาก้าเฮ้ยโอ้โหโคตรอยากได้เลยแต่ไม่ออก
ทุกคน โอ้จบเลย คือแบบ กาก้าเอ้ย โคตรอยากได้แม่งเลยนะทุกคน ไม่ไหวจริง โห แล้วตอนสุดท้ายยังไม่มา เจริญเกมแม่ง โอ้โห โอ้โห แม่งหมดโคตรเยอะทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เติมเพิ่มมาละ100 บาท แม่งไม่ไหวจริงว่ะทุกคน แม่งหมดโคตรเยอะอะ โอ้โห คือแบบว่า ตอนนี้ผมต้องกดมั่วๆไปเลยนะทุกคน ขอแค่ให้แม่งออกอะนะ เพราะว่า ไม่ไหวจริงทุกคน แม่งแบบ โอ้โห หมดโคตรเยอะ มาต่อรอบสอง โอ้โห เหี้ย เราทองสุดท้ายแล้ว โหโคตรไวเลย แม่ง ไวเกิน เดี๋ยวเราทองสุดท้ายแล้วทุกคน มา มั่วๆไปเลย กาก้าไป โห ผมไม่ไหวจริงว่ะทุกคน แม่งเสียโคตรเยอะอะ คือแบบ โอ้โห ไอ้เหี้ย ยังไม่ออกอีกเหรอ โอ้โห โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เติมเพิ่มมาแล้วนะ 200 บาท เฮ้ย 600 ทองขอละนะ กาก้า ไอคอนออกปุ๊บ ก็ยังดีนะ ได้ลุ้นนะครับทุกคน แม่งยังไม่ออกเลยอะ ไอคอนยังไม่ออกเลย แต่ขอแค่ได้ลุ้น ท้อเลยว่ะทุกคนแม่ง โอ้โห เดี๋ยวจัดการนักเตะแป๊บ โอเคเรียบร้อยครับทุกคน มาต่อ 500 ทองว่ะทุกคน สุดท้ายแล้วผมไม่ไหวแล้วตังค์หมดแล้วนะทุกคน เฮ้ย มา โอ้โห แม่งเอ้ย คือแบบโคตรเกินอะโคนามิ โอ้โห มา โอ้โห ไอ้เหี้ย โคตรเกินทุกคน คือแบบไม่ไหวจริง แม่งคือแบบว่า โอ้โห เหี้ย 300 ทองแล้วว่ะ ผมกลัวแม่งไม่ได้มากเลย เฮ้ย สวยมาว่ะทุกคน มาขอ มาขอ กาก้า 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 โอ้โห ไอ้เหี้ย เฮ้ย ใครวะเนี่ย โอ้โห อินซากี้อีกแล้ว แม่ง คือแบบ ผมท้อมากทุกคนผม <laughs> อุ้ย200ทองสุดท้าย คิดว่ามันจะได้เหรอกาก้าใช่ป่ะทุกคนนั่นคือแบบ โอ้โห โดนโคตรเยอะ โดนเยอะมากโอ้โหไม่ออกอีกอะ ร้อยทองสุดท้ายทุกคน ไม่ไหวแล้วมา โอ้โห จบเลย โอ้โหผมเติมเยอะมากทุกคน โอเคครับทุกคนคลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ fail ครับผมเสียไปหลายพันมากครับ หลายพันบาทเลยครับผมไม่ใช่ทองนะฮะแบบผมท้อเลยอ่ะโอ้โหหมดเยอะเกินสำหรับคำพูดคำจาอะไรที่ไม่สุภาพอะไรก็ขออภัยด้วยนะทุกคนหรือว่าคำหยาบไปนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ <sighs> ไปแล้วทุกคนเจอกันครับบาย